สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำเต้าหู้ทรงเครื่องทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นำข้าวโพดอ่อนมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ หั่นให้เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำแครอทค่ะ มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเห็ดหอมที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหั่นค่ะ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอีกทีนึงนะคะ ต้นหอมก็เช่นกันค่ะ ตัดครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นำกระเทียมมาทุบค่ะ แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เตรียมพักไว้ก่อนนะคะ นำเต้าหู้ไข่มาหั่นไว้แบบนี้ค่ะ หนึ่งหลอดตัดเป็นหกชิ้นนะคะ พอเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำเต้าหู้หลอดที่ตัดเตรียมไว้นะคะ นำแป้งข้าวโพดมาโรยแบบนี้ค่ะ เราจะนำเต้าหู้หลอดมาคลุกกับแป้งข้าวโพดแบบนี้ก่อนนะคะ คลุกบางๆค่ะ ไม่ต้องคลุกหนาแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เตรียมนำไปทอดเลยค่ะ พอตั้งน้ำมันน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ให้นำเต้าหู้ที่คลุกแป้งไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆทอดไปค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของความอร่อยในการทำเต้าหู้หลอดทรงเครื่องนะคะ การนำเต้าหู้หลอดมาคลุกแป้งแล้วลงไปทอดแบบนี้ จะทำให้เต้าหู้มีรสชาติที่อร่อย และพอเราไปคลุกกับน้ำทรงเครื่องนะคะ ตัวน้ำทรงเครื่องก็จะซึมเกาะไปตรงตัวแป้งที่เราเคลือบกับตัวเต้าหู้ไว้ทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ พอเต้าหู้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะเต้าหู้หลอดนอกจากจะมีความอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ซึ่งเต้าหู้หลอดก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยโปรตีนสูง กว่าเนื้อสัตว์บางประเภทค่ะ ลดอาการเหนื่อยล้าทางสายตา ลดความเสี่ยงปัญหาหัวใจขาดเลือดด้วยค่ะ พักเต้าหู้ไว้ก่อนนะคะ แล้วมาลงมือทำตัวน้ำราดทรงเครื่องกันต่อค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันหมูเช่นเคยนะคะ เพื่อรสชาติที่หอมอร่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับที่เราสับเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วก็ให้ใส่เห็ดหอมลงไปผัดต่อเลยค่ะ การนำเห็ดหอมมาผัดกับน้ำมันแบบนี้ก็จะทำให้รสชาติของเห็ดหอมเขามีความหอมและความอร่อยยิ่งขึ้น ใส่หมูสับลงไปผัดเลยค่ะ ผัดหมูสับให้เขาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมูสับเราควรผัดให้เขาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นคาวและมีกลิ่นสาบของหมูค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันต่อเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เติมผงปรุงรสลงไปค่ะ เพิ่มความนัวนะคะ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเราผัดทุกอย่างคลุกเคล้าหอมโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้ใส่แครอทลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเราผัดไปสักพักนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำเปล่าเยอะมากนะคะ พอให้เป็นน้ำขลุกขลิกก็พอค่ะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะ พอเขาเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ แสดงว่าทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยลงไปค่ะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็รีบคนเลยนะคะ คนไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอแป้งเริ่มสุกเขาก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำเหล้าจีนมาราดขอบๆรอบกระทะนะคะ เหล้าจีนก็จะช่วยให้รสชาติอาหารกลมกล่อมและหอมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็นำต้นหอมค่ะ มาโรยหน้าแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวทรงเครื่องก็น่าทาน น่าอร่อยมากๆนะคะ ตักไปราดบนเต้าหู้แบบนี้ค่ะ เต้าหู้ที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องที่นอกจากจะทำง่ายแล้ว ยังให้รสชาติที่ดีอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าเต้าหู้ทรงเครื่องจานนี้รสชาติจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ มีข้าวโพดอ่อน แครอท กัดโดนเนื้อสัมผัสเต้าหู้แล้วก็หมูสับ ปรุงรสชาติที่อร่อย อือหือ เต้าหู้นุ่ม กัดโดน แป้งที่เราทอดเคลือบกับเต้าหู้นะคะ กับน้ำราดทรงเครื่องอร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้จุดต่อต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสวัสดีค่ะ